จิตจะทิ้งกายต่อเมื่อ ร่างกายมันจะแตก มันจะไม่สนใจกายแล้วจะเวทนาปวดหนักแค่ไหนมันจะไม่สนใจแล้ว มันสนใจแต่ว่ามันจะเกิดเป็นอะไรต่อไป ถึงกายจะตายไม่ต้องกลัวหรอกโอ้มันปวดมากเจ็บมากเลยจะทนได้ไหม ทนได้ มันจะทิ้งกายแล้วกลับไปอยู่กับอารมณ์ที่มัน เรียกว่ากรรมนิมิต คตินิมิตโอ้จะเกิดเป็นอะไรดีเลือกหาภพชาตินะ ถ้าขาดสตินี่มันจะเลือกลงที่ช่องไหนนะระวังให้ที มีสติไว้เนี่ย ถึงเวลานี้ปล่อยวางกายได้ง่ายๆตอนนี้เพิ่งปล่อยนะ ดูแลเขาไปก่อน ฟังแล้วอย่ารีบปล่อยเอาไว้ก่อนไว้ก่อนนี่ผมขนาดโทรมๆยังดูก่อนนะ อย่าเพิ่งทิ้งกายไปไหนดูมันก่อน อาศัยมันข้ามฝั่งไปนิพพานก่อน ถึงเวลาแล้วค่อยปล่อยมัน ถ้ามีสติแล้วเนี่ยมันอาศัยกายที่เคลื่อนไหวเนี่ยมันมีที่กลับมา ทำไมเราจึงฟุ้ง เพราะมันอยู่กับปัจจุบันใช่ไหม ไอ้ที่ฟุ้งเนี่ยไม่ได้ฟุ้งเรื่องปัจจุบันเลยฟุ้งเรื่องอดีตอนาคตทั้งนั้นเลย การมีสติมาเกาะกายไว้เนี่ยนี่คือปัจจุบันที่สุดเลย อยากจะอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เอากายเป็นอารมณ์ ของการปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ในกายนะเอากายมาเป็นอารมณ์ เอากายมาสิ่งที่มาเป็นสิ่งที่ให้เรารู้ มันจะเป็นปัจจุบันมาก รูปนามจะเกิดขึ้นในตรงที่กลับมารู้กายนะ อันนี้คือประโยชน์รู้ไปก่อน พวกนี้ก็เคยนะ เคยปฏิบัติ เมื่อเริ่มต้นศึกษาธรรมะใหม่ๆอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะเจริญสติ อ่านหนังสือมามาก อ่าน มันก็ดับทุกข์ไม่ได้สักที ถ้าการอ่านหนังสือมากทำให้เราพ้นทุกข์ได้นี่ โอ้ยผมเป็นอรหันต์นานแล้ว อ่านแล้วไม่อย่างกับเราจะหลุดพ้นเลยนะเคยไหมโอ้เราหลุดพ้นเราไม่มีทุกข์แล้ว สักพักเดียวเดี๋ยวอารมณ์มาแล้ว อารมณ์มาสอบแล้วตกทุกทีแต่ว่าการอ่านนี่มันบรรลุธรรมไม่ได้ ก็อยากจะปฏิบัติ ก็ลอง หลับตาใช้คำบริกรรม พอหลับตานอก มันก็หลับข้างใน หลับแล้วก็ไหลไปเลยนะ ดับทุกข์ได้แล้วนิพพานในตอนหลับ ตื่นมาก็โอ้ยังพิการเหมือนเดิม ทุกข์หนักกว่าเดิม โอ้ธรรมะนี่ มีไว้ให้เราหลับได้ไง เราจะดับทุกข์ได้ใช่ไหมตอนเราหลับได้ไงเอ๊ะสักวันถ้ามันไม่หลับจะทำยังไง มันก็คิด อ่าเอาลองลืมตาดูลืมตานอนนิ่งๆลืมตา มันลืมข้างนอกแต่มันก็เผลอข้างในมาก ข้างนอกนี่ดูสงบ แต่ข้างในนี่โอ้โห วุ่นวาย มันไม่ใช่น้ำไหลนิ่งนะ มันน้ำไหลขุ่น ข้างนอกดูสงบแต่ข้างในนี่ฟุ้งซ่านวุ่นวาย มันทุกข์อยู่ข้างใน ไม่ใช่กรรมฐานไม่ดีนะ หลับตาก็ได้ จะบริกรรมอะไรก็ทำไปเถอะถูกทั้งนั้น แต่จริตอย่างเรานี่มันไม่เหมาะ คนมันอยู่ในชีวิตที่ต้องนอนทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย ทำกรรมฐานแบบ หลับตาเนี่ยมันอันตรายมาก มันใกล้กับการที่จะนอนหลับไปมาก แล้วการทางกรรมฐานต้องเดินจงกรม แต่เรามันเดินไม่ได้ ชีวิตใหม่ของเรามันไม่เดิน ชีวิตก็ให้พักผ่อนเดินไม่ได้ แล้วนั่งก็ได้ไม่นาน จะทำยังไง มันก็ท้อเหมือนกันนะมันหาทางออกไม่ได้ ก็ลองฝึกอ่านของหลวงพ่อเทียนเนี่ย โอ้หลวงพ่อเทียนสอนให้ยกมือเคลื่อนไหวเอาเราไม่ยกอะยกไม่ได้เดินจงกรมเราไม่เดินเอ้ยดูจิตได้นี่ โอ้ดูจิตเราก็มีนอนนอนดูจิตสบายเลยไม่ต้องไปเดินให้เมื่อยด้วย นอนเตรียมตั้งท่าจะดูจิตในวันนี้นะ อ่านหนังสือหลวงพ่อเทียน หลักของกรรมฐานวางไว้ข้างหมอน หลักวางไว้ข้างเดี๋ยวจะดูจิตเรา เริ่มดูจิตตั้งแต่หัวค่ำตีสี่ยังดูไม่จบเลยเรื่องจิต ไม่จบเรื่องจิตโอ้จิตนี่มันดูแล้วไม่จบไงถ้ามีผลคือมึนศีรษะปวดหัว ฟุ้งซ่านท้อแท้ มันคงจะทำไม่ได้หรอก ดูจิตยังดูไม่เป็น ไม่มีหลักในการดู จิตยังไม่เป็นกลาง คิดว่าเราดูจิตมันเป็นแค่ความคิด มันฟุ้งมันท้อถอย ท้อแท้ในการปฏิบัติ แต่มันโชคดีอย่างนะที่ผมมันไปไหนไม่ได้ พอผมไปไหนได้นี่ผมไม่กลับมาดูแล้วเลิกดีกว่าไม่เอาแล้วไปไปดูมวยดูบอลดีกว่า โอ้มันมันกว่า ดูจิตดูตัวเราก็เครียดเลยดู โชคดีที่มันไปไม่ได้ อะมันต้องหาวิธีใหม่ ต้องหาวิธีปฏิบัติของเราใหม่ก็เลยโชคดีที่ได้ หลวงพ่อคำเขียน นั่นก็ สอนวิธีการเจริญสติเนี่ยพระมาโปรดเลยกัลยาณมิตรการปฏิบัติธรรมนี่สำคัญนะ ได้ที่สงบสะอาด วิเวก อาหารครบพร้อมแต่ถ้าขาดกัลยาณมิตรครูบาอาจารย์แล้วก็ มันมีโอกาสที่จะผิดทางได้ บางทีรู้ รู้วิธีการปฏิบัติมากมายแต่ขาดครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรให้กำลังใจ บางทีท่านก็ไม่ช่วยอะไรเรามากมาย แต่ถ้าเราสมัครตัวเป็นศิษย์หรือเคารพท่านเนี่ยเราก็มีความสบายใจมีกำลังใจ หลวงพ่อเขียนเนี่ยแนะนำ ให้เจริญสติ ให้นอน เออนอนเจริญสตินอนลืมตาเนี่ยไม่ต้องไปวัดหรอกนอนพลิกมือเล่นเนี่ย พลิกมือรู้สึกให้รู้สึกนะไม่ได้เข้าอยู่ในมือนะ ให้รู้สึกกับการเคลื่อนไหวรู้ในอาการที่มันเคลื่อนเคลื่อนไหวไหว ตึงๆหนักๆไม่มีคำพูด มันมีแต่สภาวะที่มันรู้สึก นอนพลิกมือเล่นอย่างเงี้ย ให้เรารู้สึก ให้รู้กายเคลื่อนไหว แล้วเวลามันเกิดความคิดทำยังไง ให้รู้ว่ามันคิดนะ อย่าไปกับความคิดนะให้รู้ว่าความคิดแต่อย่าไปกับความคิด แล้วก็ทิ้งมันนะกลับมารู้กายเคลื่อนไหว ใหม่ๆก็ใช้แบบเนี้ยมันคิดปั๊บโอ้ทิ้งเลยกลับมารู้กายเคลื่อนไหวมันคิดอีกทิ้งอีกกลับมารู้กายเคลื่อนไหว ต่อไปมันคิดปั๊บไม่ต้องกลับมาแล้วมันดับเลยพอรู้ปั๊บมันดับเลย ไม่ต้องกลับมาแล้วพอจัดการตรงนั้นได้เนี่ยไม่ต้องกลับ นี่พอไม่กลับมันก็เซ่อเดี๋ยวไปไหนที อ๋อรู้แล้วไม่กลับมาสติมันก็มีนะ แต่ด้วยความเคยชินอ๋อกลับมาก่อนเพื่อตั้งหลัก แล้วต่อไปเนี่ยไม่ต้องกลับมาหรอก พอรู้สึกแล้วมันจะเห็นสามส่วนเลยเห็นความคิด พอความคิดดับปั๊บกลับมาเห็นกายเคลื่อนไหว และกลับมาเห็นตัวเจ้าของคือสติเอง นะมันเกิดสภาวะธรรมสามอย่าง ที่ไม่ใช่พร้อมกัน ทำไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นความคิดทิ้งมันแล้วกลับมารู้กายเคลื่อนไหว ทำไปทำมามันเห็นอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเห็นว่าไอ้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันอยู่ข้างนอก จิตที่รู้เนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ย ไอ้กายเคลื่อนไหวมันอยู่ข้างนอก จิตที่รู้นี่มันรู้จิตรู้มาจากข้างใน ไม่ใช่รู้ที่มือนะรู้ออกมาจากข้างใน แต่เห็นสิ่งที่ถูกรู้นี่ เคลื่อนไหวอยู่ข้างนอก เนี่ยเป็นอารมณ์ของรูปนามเลยนะ เกิดญาณปัญญา อาศัยรู้กายไปเรื่อยๆเนี่ยมันเห็นความคิดไม่สนใจความคิดอ้าวก็ไม่เห็นกายอยู่ส่วนหนึ่งที่มันเคลื่อนมันไหว เห็นจิตที่มันรู้อยู่ข้างในเห็นไหมเริ่มเห็นจิตโดยที่ไม่ได้ดูจิตเลยนะ รู้จักกายรู้กายมันกลับไปเห็นจิตได้ แยกรูปแยกนาม จิตมันตื่นนะพอเจริญสติมากๆเนี่ยความรู้สึกตัวมากขึ้นความหลงก็ค่อยลดลงไปเอง โดยธรรมชาติไม่ต้องไปไล่ความหลง แค่สร้างภาวะที่รู้ขึ้นมามากๆหลงมันก็หายไป เห็นรูปเห็นนามเห็นทุกข์ของรูป ทุกขเวทนาที่เกิดจากรูปเห็นทุกข์ของนาม เห็นทุกขเวทนาที่เกิดจากรูป อะไรที่เกิดจากทุกขเวทนาคือความคิดใช่ไหม ไม่พอใจมันไม่น่าอ๋อนี่ความคิดนี่ เห็นความคิดที่เกิดต่อจากเวทนา ทำเรื่อยๆต้องทำต่อเนื่องนะ ไม่ใช่ทำมาตกเมื่อแล้วเอาละพอละดูทีวีต่อ อารมณ์ไม่ต่อเนื่องนะเดี๋ยวกิเลสมันมาเข้าแทรกเลย เพราะว่ามันต่อเนื่อง มันจะเห็นว่าเอ๊ะ ไอ้ความคิดเนี่ยมันมาจากไหน เห็นจิตที่มันผลิตความคิดขึ้นมา เห็นตัวจิตเอง ไม่ใช่เป็นตัวนะสภาวะที่รู้ แล้วก็คิดออกมา เห็นตัวผู้รู้เอง เริ่มจากรู้กายเนี่ยไปเห็นเวทนาเห็นความคิดเห็นจิต เท่ากับเห็นธรรมะ เริ่มจากเบสิกแบบนี้ เห็นบ่อยๆเนี่ยทุกข์มันก็จางคลาย มันคลายตรงไหนคลายเพราะว่าเรากลายเป็นผู้เห็นผู้ดู ไม่ได้เป็นผู้ที่เข้าไปอยู่ไปเป็น ถ้าเราเห็นความคิดโดยที่ไม่เข้าไปเป็นผู้คิด จิตเราก็จะผ่อนคลาย ถ้าเราเห็นกายที่มันเคลื่อนไหวเราไม่ได้เป็นกายใจเราก็เบา กายนี่มันหนักนะยิ่งเดินไม่ได้นี่หนักมากเลย พอเห็นแล้วไม่เข้าไปเป็นเนี่ยจิตมันก็เบา เบาแบบรู้ ทำไปทำมากลายเป็นคนขี้เกียจคิดเพราะความคิดมันนำเหตุความทุกข์มันขี้เกียจคิด ขี้เกียจคิดไม่ทำอะไรเหรอไม่ใช่ ขี้เกียจคิดแต่ไม่ขี้เกียจรู้ รู้ทุกครั้งมันก็ออกจากความคิดถ้าไม่อยากจะคิดเราก็ขยันรู้สิ โอ้ได้หลัก ทุกข์ก็คลายไอ้ความพิการเป็นเรื่องเล็ก ไอ้ที่พิการเดินไม่ได้เนี่ยมันก็มีค่าเท่ากับสิวหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง มีค่าเท่ากัน มันคือเรื่องของกายยกให้กายไปลาออกจากความพิการ มาอยู่กับความรู้สึกตัว